เดี๋ยว ตอนนี้น่าจะอ่านได้ยัง อ่านได้ยัง อ่านแล้ว นะก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมนะครับ ในรายการกันปูสกายทีวีนะครับก็เดี๋ยวเก็บน้ำ ขี้เมาส์ โอเคนะครับก็ เกิดเหตุการณ์อย่างนึงนะที่ผมสงสัยมากเลยว่า YouTube มึงเป็นเหี้ยอะไรไปแล้ว นะครับก็ อยากรู้แล้วว่าผมไปถึงอะไรนะครับเดี๋ยวลอง เอาของใครดี เอาเดี๋ยว ปึ๊บ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไร เห็นอะไรเปล่า นะเดี๋ยว คือ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ What the fuck What เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว แป๊บเอาของใครดี ไม่รู้ครับว่ามันเป็นช่องบอก นี่นะฮะคือคนไทยครับเขาบอกว่าไม่อยากให้เด็กดูสื่อลามก แต่แค่ช่อง9นะครับก็เซ็นเซอร์แม่งทุกอย่างเลยเหี้ยขนาดไม่โป้งก็ยังเซ็นเซอร์ นะครับแต่อันนี้เต็มๆครับ แล้ว YouTube เป็นสื่อ ที่มีคนดูมากที่สุด มึงทำแบบนี้ นะ มึงทำแบบนี้ ทำ โอเค ขำๆนะครับแค่นี้ครับบาย